การฟ้อนดาบทั้งหมดนะครับ จะมีลักษณะการฟ้อนดังนี้นะครับท่าที่หนึ่งบิดบัวบานบิดบน บิดล่างบิดซ้าย บิดขวาแล้วก็บน อ่าข้างซ้ายนะครับอันนี้คือท่วงท่าที่ร้องว่า บิดบัวบานต่อท่าไปเลยหนึ่งสองสาม อ่าหมุนเลยเนาะอันนี้ท่าที่หนึ่งต่อไปเป็นท่าที่สองเกี้ยวเกา เกี้ยวก็คืออ้อมเกล้าก็คือหัวนะครับมือขวาอ้อม อ่ามือซ้าย ฟันนะครับฟันลงไปมือซ้ายอ้อมมือขวาฟัน มือขวาอ้อมซ้ายฟันอันนี้คือท่าที่สองก็จะเป็นลักษณะเดินวนนะครับนอกเดินวน มือพยายามลงหัวครับนะครับลงหัวครับ อันนี้คือท่าที่ สองเกี้ยวเก้าครับต่อไปท่าที่สาม ท่าต่อเนื่องเชื่อมต่อจากท่าเกี้ยวเก้าขวาอ้อม ซ้ายอ้อมปุ๊บ ดาบมือขวาล้วงเท้าซ้ายโดยนับเป็นจังหวะหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าเท้าซ้ายไปข้างหน้า เตรียมพร้อมมือขวาอ้อมมือซ้ายไล่ลงมาเลย ล้วงเท้าขวา แล้วก็ขวาล้วงเท้าซ้ายนะครับนอกต่อไปก็ วางเท้าเฉียง เพื่อจะไปอยู่ในท่าแม่มัดเก็บกล้องนะครับเนาะ ท่าที่สามที่สี่ แม่มัดเก็บกล้องอยู่ในท่าต่อเนื่อง บิดบัวบานโลค่อยๆนั่งลงสอดเข่า ซ้ายใต้เข่าขวา วางไขว้ไว้ที่ขวา เดี๋ยวหน้าหัวดาบ อยู่ในท่า แม่มัดแกบกองขวา ลุกขึ้นมา เท้าอยู่ที่เดิม หมุนซ้าย ลงโดยสอดเข่าขวาใต้เข่าซ้ายลง อยู่ในท่าแม่มัดแกบกองซ้าย ท่าต่อเนื่อง ไปดาบขึ้นมาเป็นท่าที่ห้าเสือล่าหางนอนดาบไปทางซ้ายยกขาขวาขึ้นขนานครับพื้นดิน ขยับไป แล้วก็สลับเปลี่ยน ขึ้นกลับ พอกลับเป็นที่จะต่อท่าด้วยกลางอาตอกวางเท้าซ้ายไปข้างหลัง ถอยเท้าขวาเตรียมพร้อมทาง ดาบซ้ายเน็บแง่ขวาดาบขวาตอก จ้างงาตอก ตอกขวา ต่อไปจะเป็นอยู่ในท่าบิวบาโล เดินหมุนซ้ายตอกเข่าขวาใต้เข่าซ้าย ดาบขวาเน็บแห่ดาบซ้ายตอก อยู่ในท่านี้นะครับต่อไปเป็น กำแพงดินแตกอยู่ในท่านี้นี่คือท่ากำแพงดินแตกต่อท่าด้วยฟ้าแลบกระโดดขึ้น ต่อท่าด้วยช้างงาบาน ก็เดินวน ดูดาบขวา ดูดาบซ้ายดาบขวาดาบซ้ายเดี๋ยวเพื่อให้เกิดความสวยงาม นะครับท่าที่เก้าต่อไปท่าที่สิบ ฝาต้อนหาง ฝาจะต้องอยู่ครับ ข้างล่าง สมมติดาบเป็นฝา ไปทางขวาขววนซ้าย ซ้าย ไปไปได้แล้ว ครับ ครับหงาย ควงของไหล่สองแขน นะครับควงดาบขึ้น ก็ถอยหลังนิดนึงก็เดินวน ห้าที่สิบเอ็ด ควงของไหล่ วนแหวนล้วงหนีบโดยเท้าขวาอยู่ข้างหน้านะครับ ใช้ แขนกับลำตัวหนีบดาบไว้ ครับ ตอนท่าที่สิบ สอง สี่ไข่ ใช้มือจับตัวดาบเหมือนเขาจับปากกาโดยเอาคมดาบขึ้นข้างบน ดาบในมือขวาขึ้นทางซ้าย ลง ขวา ดาบซ้ายขึ้นทางขวา ลงซ้ายก็สลับกันขึ้น ก็พยายามให้ดูหวาดเสียวนะครับท่านี้หนังเหนียวมีคาถาอาคมแกกะใจดาบทักไข การรอด ท่าต่อไป เสือคาบดาบก็หันหลัง หันหลังก็ใช้สันดาบ สันดาบนะครับก็ ให้เปรี้ยวหัวนิดอ่ะอ่ะ เปรี้ยวหัว หกหัก หนึ่ง หก อ่ะ สอง หก ล่อเสือ หก ล่อเสือ สอง ขึ้น สางลายเดินสางเข้าเวลาสางเข้ามือหงาย ความออก สางหงาย ความออก สางหงาย ความออกก็ขอก้มลงวาง ขอจบการแสดงของการฟ้อนดาบสองเล่มครับ